รีวิวหนังสติ๊ก รุ่น MEX-D อืม อืม เอาออกไหม หนังสติ๊กรุ่นนี้นะคะ ใช้งานได้สองระบบนะคะ ลูกค้าใช้งานกับลูกเหล็กและลูกดอกนะคะ หนังสติ๊กรุ่นนี้นะคะรางนะคะ เป็นรางโลหะอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าตัวท้ายนะคะ เป็นท้ายพับได้นะคะ เป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้า ยังไม่พอนะคะ ลูกค้า roller นะคะ เราให้ไปสี่ทิศทางแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์ในชุดนะคะ ดิมจะแถมให้คือหนึ่งนะคะ red dot นะคะ สามารถปรับแสงสองสีได้นะคะ มีสีเขียวสีแดงนะคะ ลูกค้ายังไม่พอนะคะ ยังมีรอกกระปุกอีกหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าดิมให้เลเซอร์ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าดิมนะคะ ให้ลูกดอกไปอีกสองดอกนะคะ ลูกเหล็กนะคะ ดิมให้ไปสามสิบลูกอีกหนึ่งถุงนะคะ และยางอะไหล่นะคะ ดิมให้ไปอีกหนึ่งชุดนะคะ ลูกค้า ในราคาเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่งฟรีเอสส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือโทรหาดีมตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ